ปวดหู ปวดตา ปวดใจกับการเรียนออนไลน์ จะทำยังไงดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ มาพบกับช่องอู๋เดอะเจนเเซดอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะชมคลิปกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปสู่ สามสิบ Subscriber ไปด้วยกันนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาแบบชวนเล่ามาชวนคุยมาชวนแชร์กันดีกว่าว่าการเรียนออนไลน์ในทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ก็อันนี้คือมาจากส่วนตัวเรานะ แล้วก็อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็เพื่ออาจจะเป็นแบบส่วนหนึ่งในการที่ช่วยทุกคนในการเรียนออนไลน์แบบได้อย่างมีความสุขแล้วก็มีประสิทธิภาพกับในช่วงยุค New Normal แบบนี้ด้วย งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็การเรียนออนไลน์ทุกวันนี้นะครับ นอกจากจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเทคนิค เรื่องอินเทอร์เน็ต เรื่องบรอดแบนด์ หรือเรื่องเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่เราบางคนอาจจะไม่สามารถเข้าถึงได้ หรือบางคนเข้าถึงได้แต่ว่าสัญญาณเน็ตอาจจะตะกุกตะกัก หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม อันนี้ก็คือการเรียนออนไลน์เนี่ยก็จะไม่มีประสิทธิภาพในการเรียนรู้ไปด้วยนะครับ และรู้หรือไม่ครับว่านอกจากนั้นนะครับ การเรียนออนไลน์เนี่ยครับก็ยังส่งผลต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเพื่อนๆในวัยนักเรียนนักศึกษาอยู่ด้วยครับ จะส่งผลกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็วิธีการป้องกันที่จะเล่าให้แล้วก็แชร์ให้ฟังต่อไปนี้นะครับ บางส่วนเนี่ยผมเอามาจากบทความที่ผมอ่านมาหลายๆบทความ และบางส่วนนะครับก็ได้มาจากการที่ผมเนี่ยได้ไปคุยกับคุณหมอที่โรงพยาบาลด้วยครับผม ปัญหาข้อแรกครับก็คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสายตาครับ แน่นอนครับว่าการที่เราต้องจ้องหน้าจอนานๆ จ้องหน้าจอแสงสีฟ้าย่อมทำให้เกิดอาการสายตาอ่อนล้าอ่อนเพลีย หรือว่าเกิดอาการปวดตาได้ ปัญหาข้อที่สองนะครับก็คือปัญหาเรื่องการปวดหูนี่แหละครับ อย่างพวกเราเนี่ยครับก็ใส่หูฟังนานๆใช่ไหมครับ เวลาตอนเรียนอ่าบางคนอาจจะใส่หูฟังนานๆ แล้วก็ฟังเสียงที่แบบว่าอาจจะเป็นเสียงที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอดังไปเบาไป อาจจะเป็นที่คอมของทาง host ด้วยอะไรก็ว่านั้นนะครับ ก็เกิดอาการที่แบบว่าปวดหู ประกอบกับว่าถ้าเกิดว่าบางคนเพื่อนๆบางคนนะครับ ได้ใส่หน้ากากแบบว่าหน้ากากที่มันรัดหูมากอันนั้นก็คือจะเกิดอาการปวดตรงใบหูด้วยไปด้วย ฉะนั้นแล้วอาการปวดหูนั้นก็จะขึ้นทวีคูณเป็นสองเท่าเลยครับ และทีนี้นะครับเราจะมีวิธีการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดหูปวดตา กับการเรียนออนไลน์ในช่วงยุค New Normal นี้ยังไงนะครับ อันนี้ก็คือเพื่อเป็นแนวทางสำหรับให้เพื่อนๆหลายคนนั้นลองทำตามดู แล้วก็เป็นแนวทางที่จะช่วยป้องกันอาการปวดตาปวดหูได้ในระยะหนึ่งบ้างนะครับ ข้อแรกครับผมก็คือเรื่องการกินวิตามินครับผมไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B C D E K อะไรก็ว่าไปครับผม ซึ่งวิตามินเหล่านี้นะครับก็จะพบได้ในสารอาหารทั้งห้าหมู่เลยครับผม แต่ถ้าเกิดจะให้ส่วนตัวผมนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมกินวิตามินซีเป็นประจำครับผม เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยประการแรก นอกจากจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องการบำรุงสายตาให้ดีแล้ว แล้วก็ประการที่สองก็คือวิตามินซีจะมีส่วนช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับคนที่นอนดึกหรือคนที่แบบว่าเป็นภูมิแพ้หรือว่ามีโรคประจำตัวเล็กๆน้อยๆง่ายๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งวิตามินซีนะครับก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน แล้วก็ช่วยบำรุงระบบจอประสาทตาแล้วก็ระบบสายตา รวมถึงเขาเรียกว่าระบบเส้นเลือดในตาเนี่ยครับไม่ให้เกิดอาการปวดตาบวมตามากเกินไป เนื่องมาจากการดูที่หน้าจอคอมนานๆครับผม ซึ่งวิตามินซีนะครับก็จะขอแนะนำเลยนะครับว่าสำหรับใครที่จ้องหน้าจอนานๆ หรือใครที่ต้องเพ่งเล็งกับหน้าจอในที่มืดๆนะครับก็แนะนำให้กินนะครับผม แต่ว่าที่พูดนี่ก็คือว่าไม่ใช่แค่วิตามินซีตัวเดียวนะครับ วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน E D K อะไรว่าไปนะครับ ก็มีส่วนช่วยในการบำรุงสายตาด้วยนะครับผม แต่ว่าวิตามินซีนะครับก็จะเป็นวิตามินที่หาได้ง่ายสุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในผลไม้เช่น ผลไม้รสเปรี้ยวไม่ว่าจะเป็นมะนาว ส้ม หรือสับปะรด หรืออย่างผักเช่นมะเขือเทศนะครับ ซึ่งทั้งสี่อย่างที่กล่าวมานี้นะครับ ก็จะมีวิตามินซีมากที่มีส่วนช่วยในการบำรุงระบบสายตาของเราได้นั่นเองครับ ข้อสองนะครับ ข้อนี้นะครับก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยบำรุงสายตาแล้วก็ช่วยชะลอเรื่องการปวดตาของเราได้อีกนะครับ ก็คือว่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะที่แบบว่าเรียนในห้องเรียนออนไลน์ในห้องดูมือถือดู iPad ในห้องเนี่ยครับเป็นประจำก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองมานั่งเรียนข้างนอกบ้าง เพราะว่าข้างนอกเนี่ยครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นแสงธรรมชาติ แล้วก็สายตาเราเนี่ยครับก็จะได้ปรับกับแสงธรรมชาติแล้วก็แสงหน้าจอเนี่ยให้เข้ากันกลมกลืนกันกันด้วย ถ้าเกิดเราเรียนแต่ในห้องในห้องเนี่ยครับอ่าบางห้อง ปิดมืดไปเลย หรือบางห้องเนี่ยครับเขาเรียกว่าได้รับแสงที่ไม่เป็นธรรมชาติ ซึ่งสองอย่างนี้นะครับห้องมืดกับห้องที่แสงไม่เป็นธรรมชาติเนี่ยครับก็จะส่งผลทำให้สายตาเราปวด แล้วก็รู้สึกล้าสายตาขึ้นไปมากขึ้นอีกนะครับ ทีนี้เนี่ยครับการออกมานั่งข้างนอกเนี่ยครับนอกจากจะเป็นการปรับแสงระหว่างตา แล้วก็แสงกับหน้าจอ แล้วก็แสงสภาพแวดล้อมข้างนอกให้มันเข้ากันสมดุลแล้วเนี่ยยังเป็นการช่วยชะลอ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการเกี่ยวกับเรื่องปวดตาได้อีกด้วยครับ ข้อสามนะครับ ดื่มน้ำเยอะๆครับผม เพราะว่าน้ำเนี่ยครับจะมีส่วนช่วยในการป้องกันเกี่ยวกับเรื่องตาแห้งได้สำหรับเพื่อนๆบางคนนะที่แบบว่าจ้องหน้าจอเรียนออนไลน์นานๆ แล้วเกิดอาการรู้สึกว่าตาแห้งเพราะว่าตาเนี่ยขาดน้ำฉะนั้นแล้วเราควรจะดื่มน้ำให้เยอะๆเพื่อป้องกันตาแห้งในส่วนนี้ด้วยครับ ข้อที่สี่นะครับ อันนี้ก็คือแนะนำว่าอย่าทำเลยดีกว่านะครับ เพราะว่า มันจะส่งผลเกี่ยวกับเรื่องสายตาของเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต่อไปในระยะยาวด้วยก็คือว่า ห้ามเปิดแสงหน้าจอหรือเปิดเรียนออนไลน์ในที่มืดเด็ดขาด ถึงแม้ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะหรี่แสงหน้าจอให้แบบปรับที่มืดเข้าแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าสายตาเราเนี่ยครับมันต้องเพ่งเล็งอย่างถึงหน้าจอมาก ต่อให้คุณจะหรี่แสงหน้าจอ แต่ว่าที่มืดก็คือที่มืดอยู่ดีครับ มันปรับแสงสภาวะเข้ากันไม่ได้ ฉะนั้นแล้ว ก็แนะนำนะครับว่าที่มืดๆนะครับ อย่าเปิดหน้าจอเรียนไปเลยดีกว่า เพราะว่าสายตาเนี่ยครับมันจะเกิดอาการแบบชำรุดสายตาเร็วขึ้น แล้วก็สายตาเนี่ยมันจะเสียเร็วมากขึ้นด้วยครับ ข้อห้านะครับ อันนี้มาถึงเกี่ยวกับเรื่องอาการปวดหูกันบ้างนะครับ อาการปวดหูจากการเรียนออนไลน์เนี่ยครับก็อาจจะมาจากการใส่หูฟังอย่างที่เราบอกไปแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้นี้นะครับ วิธีแก้ของเราเนี่ยครับที่ทำก็คือว่าให้ใส่หูฟังข้างหนึ่งพอนะครับ และทีนี้นะครับพอเราใส่หูฟังข้างนี้ไปนานแล้วเราก็รู้สึกจะปวดหูด้านนี้ใช่ไหมครับ เราก็มาเปลี่ยนสลับอีกด้านหนึ่งบ้างในการฟังนะครับ ถ้าเกิดสมมติด้านนี้ปวดขึ้นมาอีกแล้วด้านนี้อ่ะเริ่มหายดีแล้วก็สลับกลับไปฟัง คือสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับ ก็เพื่อว่าให้หูด้านด้านหนึ่งเนี่ยได้เกิดการผ่อนคลายหูด้านหนึ่งเนี่ยจะได้เกิดอาการคลายความปวดลงบ้าง แล้วก็อาการปวดหูเนี่ยครับปวดหูนี่ครับมันจะไม่ได้เกิดเร็วมากขึ้นนั่นเองครับ ก็สำหรับเพื่อนๆบางคนนะครับ ใครแบบว่าใครอยากจะลงทุนซื้อหูฟังทุกวันนี้นะครับ หูฟังก็มีแบบกระชับหูแล้วก็ออกแบบมาเพื่อสุขภาพของหูกันแล้วใช่ไหมครับ ก็อันนี้นะครับก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ตามร้านขายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆทั่วไปนะครับ และอีกสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เราอยากจะเตือนแล้วก็อยากจะแบบว่าอยากจะช่วยให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีกับการช่วงเรียนออนไลน์ในช่วงนี้นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องการพักผ่อนและการนอนหลับให้เพียงพอครับ ไม่ว่าอย่างที่เราพูดทั้งห้าข้อที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการป้องกันสายตาหรือการป้องกันอาการปวดหูนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ รับรองว่า ห้า ข้อที่เพื่อนๆทำอยู่นั้นที่ผ่านมา สมมุติเพื่อนๆทำห้าข้อที่ผ่านมาที่เราพูดเนี่ยทำได้ดีหมดทุกอย่างเลย แต่การพักผ่อนไม่เพียงพอ ห้า ข้อนั้นก็ไม่สามารถช่วยอะไรเพื่อนๆได้หรอกครับ เพราะว่าการพักผ่อนเนี่ยครับถือเป็นหัวใจหลักสำคัญของสุขภาพเราทั้งหมดทั้งสิ้นเลยครับ ไม่ใช่แค่สายตาหรือหูเท่านั้นนะครับ แต่หมายถึงสภาพร่างกายของเราด้วยครับ โอเคครับ งั้นเรามาสรุปกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะมีวิธีการปรับตัวยังไงในการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ทำให้สุขภาพเราไม่ทรุดโทรมตามลงไปด้วยนะครับ อันแรกนะครับก็คือทานอาหารพวกวิตามินเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็น A B C D E K อะไรก็ว่าไป ประการที่สองนะครับ ดื่มน้ำให้เยอะๆเข้าไว้ เพราะว่าเรื่องน้ำเนี่ยครับก็จะป้องกันเกี่ยวกับเรื่องจอประสาทตาแห้งได้ ประการที่สามนะครับก็คือให้ออกมาแบบว่านั่งเรียนข้างนอกภายนอกห้องบ้าง เพื่อแบบว่าที่แสงทั้งแสงสายตาแสงจากภายนอกแล้วก็แสงจากหน้าจอเนี่ยครับจะได้ปรับให้มันสมดุลกัน ข้อสี่ครับผม อย่าดูจอในที่มืดเด็ดขาด แม้ว่าจะมีการหรี่หน้าจอแล้วก็ตาม ข้อห้าครับสำหรับคนที่ปวดหูก็คือว่าอย่างที่เราบอกไปแล้วก็ใส่หูฟังสลับกัน อันนี้ก็อาจจะช่วยบรรเทาอาการลงได้ไม่มากก็น้อย แล้วก็ข้อหกครับสำคัญที่สุด ถ้าข้อหกขาดไปมันจะทำให้ไม่เกิดข้อทั้งห้าที่ผ่านมาเลยก็คือ เรื่องการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนั่นเองครับ ก็ส่วนตัวผมนะครับ ผมก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนทำงานอะไร เกี่ยวกับเรื่องออนไลน์เกี่ยวกับที่จ้องหน้าจอคอมหน้าจอมือถือหน้าจอ iPad ตลอดเวลาเนี่ยครับ เข้าใจนะครับว่าช่วงนี้นะครับมันเป็นช่วงยุค New Normal ที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับในช่วงนี้ ฉะนั้นแล้วเราก็คงต้องหนีไม่พ้นเรื่องออนไลน์แน่นอนครับ แต่ที่จะมาพูดในคลิปนี้นะครับก็คือว่าเราจะมีวิธีการรักษาสุขภาพของตัวเราอย่างไรกับในช่วงยุค New Normal โดยเฉพาะและโดยเฉพาะช่วงยุคออนไลน์แบบนี้ เพื่อให้เราได้มีชีวิตอยู่ต่อไปที่ยืนยาวแล้วก็ข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้อย่าง perfect ด้วยกันครับ ก็ในคลิปคลิปนี้นะครับ ข้อมูลที่ผมพูดบางส่วนเนี่ยครับอาจจะไม่ครบถ้วนหรือว่าอาจจะตกหล่นหรือว่าขาดหายไปไหนบ้าง อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปของผมจนจบนะครับ อย่าลืมถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าแน่ๆก็กดติดตามสิครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสู่ สามสิบ Subscriber ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ Thank you ありがとうございます。スパシーワ。